Congratulations! By the way, we just got the text from Coldplay management confirm two nights you're gonna open. And I was just like, "Thank you, universe!" <laughs> แบบตื่นเต้นมากดีใจแบบไม่อยากจะเชื่อ สวัสดีค่ะ ชื่อ Valentina Ploy นะคะ เป็นศิลปินนักแต่งเพลง ลูกครึ่งไทยอิตาเลียนค่ะ ก็เป็นเด็กลูกครึ่งคนหนึ่งที่ขี้อายมากๆ <laughs> แล้วก็ชอบแต่งเพลงชอบร้องเพลง แล้วก็ storytelling ค่ะ การเล่าเรื่องผ่านดนตรี แล้วก็ relationship ที่เรามีกับการเขียนความรู้สึกตัวเองออกมาทำให้แบบคน connect ได้เหมือนมีเพื่อนที่เข้าใจเขาอยู่อะไรประมาณนั้น I think so. We're gonna get it, get it together, I know, gonna get it. ตอนอยู่อิตาลีอะไม่รู้เลยว่าอยากเป็นนักร้องอะเขาทำยังไงกันนะก็คือแค่search หาในอินเทอร์เน็ตดูรายการ X Factor มันเป็นคล้ายๆ The Voice ที่ไทย ไปประกวด เราเป็นคนที่แบบอยาก push limit ตัวเอง ประกวดเสร็จก็ไม่ชนะ ไปประกวดอีกก็ไม่ชนะอีก and then after ประกวดอันนั้นก็คือมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ตัดสินใจประกวด The Voice Thailand ที่เมืองไทยด้วย and then after that ประกวด Miss Universe Thailand 2018 ค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย but yeah, I did all of that แล้วก็หยุดแค่นั้นค่ะ my history กับการประกวด <laughs> แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับค่าย What The Duck ค่ะ
My body, I feel it in my chest. No need to
Yes! เรื่องที่คนยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพลอยคิดว่าน่าจะเป็นการที่เราเคยแต่งเพลงให้คนอื่นด้วย เป็นแบบนักแต่งเพลงให้ศิลปินคนอื่นด้วย I've worked with like other people อย่างเช่น อันนึงที่ไอภูมิใจมาก ๆ ก็คือกับ Sylvie, which is my best friend. So we wrote Excel, Queen and all of those songs ที่แบบสตูดิโอที่ไอพาไป สนุกสนานการได้แต่งเพลงให้คนอื่น and I hope I can do more of that. That's very nice. During a day ทำอะไรอย่างอื่นอยู่แล้วเราก็จะแบบจดจดจดไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็พลิกมาเขียนที่บ้าน So it's just all the time ongoing flowing of ideas เป็น story ของเราที่เราเอามาใช้ทำเพลง มันคือเรื่องจริงหมดเลยในชีวิตที่เราเอามาเขียนเพลง เฮ้ย I'm feeling this thing, I'm having this experience, and then you want to translate that into art and into บทเพลง เหมือนเขียนเพลงออกมา แล้วก็เหมือนอีกคนนึงฟังก็แบบ เฮ้ย ฉันเคยมีประสบการณ์เหมือนกันเลย แล้วสิ่งนั้นเล็กๆ มันก็ทำให้คน connect กันว่าเขาฟังเขาแบบ เฮ้ย รู้สึกเหมือนกันเลย รู้ได้ไงว่าเรารู้สึกอย่างนี้ แล้วความสวยงามของดนตรีมันคือสิ่งนี้ เพลงหนึ่งที่เราส่วนตัวเรารักมากๆ It's a song called Left Unsaid.
'Cause the things we left unsaid.
สิ่งที่แบบเรากลัวที่สุด เรารักที่สุดอะไรเงี้ย เราก็มักจะไม่พูดมันออกมาบางครั้งเพราะมันแบบดูยิ่งใหญ่เกินไป พูดมาก็แบบเท่านั้น so we ไม่พูดก็เหมือนอยู่ในอากาศอย่างนั้น until we realize it's too late. And it's very important, I think, as a human to share what you feel with other people. ก็เลยเหมือนการแต่งเพลงสำหรับไอมันคล้ายๆแบบเป็นการรณรงค์ in this as well, like share each other's feeling, tell other people that you love them and they mean something to you and that, yeah. I'm a very vulnerable woman, but also strong, and it's about duality in life. So ตอนนั้นไอเครียดมากเลยอะกับชีวิตแต่แบบ โอ้โห แต่งเพลงจะมีคนฟังไหม like เหมือนแบบท้อแท้อะแบบทุกคนเวลาทำงานอะไรก็ช่างเชื่อว่าต้องมีโมเมนต์ที่ท้อแท้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นพลอยแบบท้อแท้มาก ก็เลยแบบหยุดทุกอย่าง pause ไม่ได้แต่งเพลง enjoy ชีวิตแบบไปเที่ยวไป recharge in Italy with my family and everything, and then ไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลย อยู่ดีๆ ก็มี call นี้ขึ้นมาว่า "Hey, maybe you're gonna open for Coldplay. Did you know that?" And I was just like, "What?" ก็เลยโทรหาทีมตัวเองว่าแบบ เฮ้ย จริงเหรอ ทำไมฉันไม่รู้ แบบยังไม่ confirm อะไรเงี้ย แต่สิ่งนั้นมันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรามีพลังอะไร magic ขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอ So the song basically says, when you almost give up, that's when the magic happens, so let it happen. อย่ายอมแพ้ Congratulations, by the way, we just got the text from Coldplay management, confirm two nights you're gonna open. And I was just like, "Thank you, universe." <laughs> แบบตื่นเต้นมากดีใจแบบไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ So it was great, yes. <laughs>
Are a dream come true.
อนาคต for sure I see a lot of music, more music, collaborating, connecting with people. ปีนี้ก็คือปล่อยเพลงเยอะมากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ Mr. Heaven Blue. <laughs>